สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่าย วันนี้ก็จะมา reaction ต้าวฟิล์มฟ้อนงามๆสุพี่สุน้องฟังเมืองเด้อแม่เด้อแล้วก็สิเล่าสุพี่สุน้องฟัง ว่าความน่ารักบรรยากาศในงานเป็นยังไงค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอยู่ที่หมอชิตนะคะทุกคนค่ะขนนกคือหล่อมากอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะทุกคนค่ะว่าความน่ารักเป็นยังไง อันนี้คือเสน่ห์เสน่ห์ของต้าวฟิล์มคือต้องฟ้อนค่ะทุกคนค่ะฟ้อนแล้วมีเสน่ห์มากออร่าพุ่งมากค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ยัน เอฟ ซี เหงาเอออยู่ในรถอะ reaction ก่อนจะคลิปยันพี่น้องพี่น้องเหงาพี่น้องขาเออเอากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่นะคะจะได้มีกำลังใจมาการ reaction และเล่าให้ทุกคนดูถึงความน่ารักไปพร้อมๆกันค่ะไปรับชมกันเลยค่ะแม่ รับชมกันเลยค่ะ บอกเลยมีเสน่ห์มาก เอาทำไมสะดุดล่ะ อ๋อ แม่แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะทุกคน
มาฝากลงส่งก่อนครับพี่น้อง
อ่ะ มารับชมกันค่ะแม่
ส่งผลบาท
อ่ะ
องค์ที่ห้าพิราชาโดยคุณกาใช่วิไลศรี
สง่ามากบอกเลยค่ะ อย่า เดี๋ยวแม่ แม่ อย่าได้จ้องตานะคะทุกคนค่ะอย่าได้จ้องตาโอ้ฉันไม่อยากมองค่ะฉันแพ้เธอฉันแพ้แววตานี้ ฟ้อนไปยิ้มไปค่ะทุกใครเป็นบ้าง อย่าได้อย่าได้มองตานะคะแม่เดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่เจอนะคะอย่าได้มองตาค่ะเห็นถึงความน่ารักน่ารักทุกคนค่ะโอ๊ยตาย ไปดูไปพร้อมกันสังเกตสังเกตดู ดวงตาแล้วก็รอยยิ้มนะคะว่าทุกคนจะถูกมนต์สะกดจิตยังไงครับ <laughs> เอาไปดูค่ะทุกคนค่ะจะเจอความน่ารักค่ะพุ่งเข้ามาเลยค่ะอย่าอย่าได้จ้องตานะคะฉันบอกเลยค่ะคลิปนี้นะ อ่ะ โอ้ย ว่าแม่ อย่า แม่ อย่าได้จ้องตาเด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะฉันบอกเลยค่ะฉันแบบฉันแพ้มากฉันแพ้แววตา คู่นี้มากทุกคนเอาไปดูค่ะ
เราสอง ใครก็ว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนเพราะคนเข้ามากวน ไอ้ลาหลอกคนเก เราเมาเสภาพลงทวน
ฉันสง่ามากบอกเลยค่ะ
จะคอยรับนวลไม่ให้
สง่ามากแม่
ลง
อย่ายิ้มสิลูกอย่ายิ้มสิ โอ้ย อ่ะยิ้มมาดิแม่ยิ้มมาดิใจละลายเลยแม่บอกโอ้ยนี่แหละค่ะคือเสน่ห์อันนี้จะเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะคะการที่เราเป็นพระเอกหมอลำการที่เราเป็นหมอลำเราอยู่บนเวทีเราต้องอย่านิ่งเราออกมาเราต้องฟ้อนฟ้อนแล้วเราก็ต้องยิ้มโปรยเสน่ห์ค่ะมันจะมีเสน่ห์มากแล้วมองขึ้นไปบนเวทีจะเด่นและดูเด่นสง่าออร่าจะพุ่งเนี่ยดู นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมเลยค่ะแม่ค่ะการเป็นพระเอกหมอลำ เออ พระเอกหมอลำคืออะไรคนที่ไปดูหมอลำเขาก็อยากดูความเป็นหมอลำชุดใส่ชุดเพชรฟ้อนลำเนี่ยคือหมอลำค่ะทุกคนค่ะคำว่าหมอลำคือหมอลำนะคะทุกคนเนี่ยครบเลยค่ะแล้วเขาเป็นพิมพ์นิยมค่ะแม่อ่ะดูค่ะเออ เนี่ย เนี่ย
ไอ้สิว่าเห็นดอกบ่มาตอนนั้นสิขอไก่คือพอไปว่าบ่ต้องจัดหาสิบ่เบื่อใจบ่แม่นนะที่ฮักสาวสาวสาวสายตาบอกให้
เออ
ตาที่นาชอบ ชอบกับกับ เขากับที่
ฉันเขินเธอฉันดูไปดูมาฉันเขิน แม่ดูสิรอยยิ้มน่ะ จะไม่ให้เขินได้ยังไงล่ะคะทุกคนค่ะดูรอยยิ้มฉันโอ๊ย โอ๊ย ฉันดูในรถฉันก็ยังเขินค่ะตอนนี้อากาศมันร้อนวูบวาบไปเลยค่ะแม่ อะดูรอยยงรอยยิ้มค่ะทุกคนอันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะแบบ คือเราดูไปด้วยเราก็ต้องยิ้มไปด้วยค่ะทุกคนค่ะแบบถูกสะกดจิตแล้วค่ะตอนนี้คือถูกสะกดจิตด้วยความหล่อด้วยความน่ารักด้วยความมีเสน่ห์แล้วค่ะแม่เอาไปเมืองแม่เมืองอีกแม่ อ่ะ เออจ้าสู่ข่าวลูกเออ เออ เออสู่ข่าวลูก อู้ยปูเสน่ห์คือสุดยอดมากค่ะ เลิศ ค่ะ โอ้ยแม่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู โปรยเสน่ห์แบบมีเสน่ห์มากแม่โอ้ย ทุกคนเห็นแล้วเป็นยังไงคะทุกคนดูแล้วมีความความความคิดยังไงบ้างคะให้ดูแต่ละช็อตโอ้ยรอยยงรอยยิ้มแม่ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะแม่ค่ะเออความน่ารักความสดใสฉันไม่อยากจะพูดจะจะเลือกให้เธอดูแบบ slow motion ไปทีละนิดทีละนิดถึงความน่ารักความแต่ละช็อตและอีกอย่างหนึ่งภาพมันออกมาน่าลูกน่ารักเพราะน้องเขายิ้มตลอดเวลาเธอ จริง ใครดูคลิปนี้ไปใครดู react นี้ไปก็ต้องเขินต้องยิ้มไปตามฉันเธออ่ะ อ่ะ <laughs> น่ารักจริงๆนะเธอนี่แหละมันการมีเสน่ห์ทุกคนค่ะทุกการเคลื่อนไหวถ้าเรายิ้มตลอดเวลาเรามีความสุขกับการแสดงเราสื่อออกมาเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ คนชมด้านล่างเวทีหรือหน้าเวทีรับรู้ได้แม่จริงๆเออ อ่ะดู อ่ะแม่อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยแม่น่ารักจริงๆเธออ่ะดูดูดู โอ้โห นี่คือออร่ามากออร่าจับมากเธอฉันบอกเลยใส่พวกเธอดูเลยเป็นยังไงชอบไหมคะ reaction นี้ชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปเลยค่ะพวกเธอเออ ถ้าเธอชอบ reaction เธอ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปเลยค่ะถ้าเธออยากดูคลิปเด็ดๆความน่ารุงน่ารักค่ะทุกคนหาอ่ะมาดูกันอีก อ่ะดูดูดู อ้าย โอ้ แม่ <laughs> หล่อมากอันนี้ มุมนี้คือหล่อมากคือแบบเธอ คันเป็นผู้สาวสามน้อยก็สิตามจีบ เออบ่เฮ็ดดอกงานเนี่ยเออสิเป็นอยู่แต่ตามแต่หน้าฮ้านรถแม่ โอ้ยเสียดายได้เกิดก่อนอืมอีหลี <laughs> เออวลีเด็ดดีเอาไปใช้กันได้นะคะทุกคนค่ะเออ ฝากพี่ฝากน้องกด เออ เออ อ่ะแม่ ถ้าชอบฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป reaction ไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ